มันคือความหวั่นไหว กลายเป็นคำว่ารักเข้ามาทักทายในจิตใจ นี่ใช่ไหมอะไรที่ใครเรียกมันว่ารัก เธอคือใครคนนั้นเพียงแค่นี้ที่ใจต้องการ เธอรู้สึกอย่างฉันหรือเปล่า นี่คือรักจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่ฉันคิดไปอย่างนั้นคน เดียว
นี่ชอบเต้นไปด้วยร้องไปด้วย ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หนึ่งดอกไม้บาน はじめまして、私はメリリンクちゃんです。かわいいですか？ありがとうございます。おやすみなさい。จับมือหรือ กุมมือ กุมมือค่ะ กุมมือ โสดอย่างนี้กำลังสบาย โอ้โห เลือกออกกำลังกายค่ะ เพราะว่า มีกล้องถ่ายอยู่ค่ะ Pre-order เด้อเด้อจ้าเด้อ เด้อนางเจอเด้อเด้อจ้า ตลกค่ะ เพราะว่าสวยมักนกตลกก็นกเหมือนกัน จะว่าไปโคมไฟนี่ก็สวยเหมือนกันนะ ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไม่ไปจ้ะจะไปภูเขา เลือกยากจังเลยอ่ะ เอาเป็นว่า Dinosaur head All day เพื่อนเอ่ย All day เพื่อนเอ่ย All day เพื่อนเอ่ย คือจังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวาง รถยนต์ เลือกยากอ่ะ ไดโนเสาร์ก็น่ารัก มิจิกี้ก็น่ารัก งั้นเอาไดโนเสาร์กับมิจิกี้มาอยู่ด้วยกัน อันนี้ละกัน นี่ขนาดวัยยี่สิบสามนะ ถ้าวัยสามสิบเจ็ดนี่ก็ต้องจูงต้องหามกันออกจากห้องแล้วนะ จิ๊บไหนดีอ่ะ อืม พี่ว่าเอาจิ๊บนี้จิ๊บนี้ เอ้ยไม่เอาไม่เอาจิ๊บนี้ดีกว่า เอ้ยเปลี่ยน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 เอาจิ๊บนี้จิ๊บนี้เฮ้ยเอาจิ๊บไหนดีเอาจิ๊บนี้จิ๊บนี้เอ้ย We font or V G We wish you a Merry Christmas ค่ะ หงาออเงี้ยวหงา ส้มตำ or มะละกอตำ ส้มนะ เป็นส้มเขียวหวานนี่ชอบมาก หรือจะเป็นส้มจี๊ดก็ได้ คือรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยขายขำเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าเรื่องสวยนี่แบบ ยอมรับนะ เออ ก็น่าจะขายสวย พิซซ่ง or พิซซ่า ไม่ชอบกินพิซซ่งพิซซ่า ไม่ชอบกินอาหารต่างประทงต่างประเทศเท่าไหร่ ชอบกินอาหารประเทศทงประเทศไทย กับข้งกับข้าวอะไรแบบนี้ ไม่ชอบกีฬาปะทะค่ะ ชอบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายชัดเจน ไม่ง่วง ใครง่วง ไม่มี อืม เลือกใครคนหนึ่งไม่ได้เพราะว่าทุกคนนะคือซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกๆคน I'm so lucky to have you Or me or you คอนตา น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบๆ เพลงอะไรอะคะ ไม่สันทัดค่ะ สองร้อยล้านวิวขอไปภูเก็ตได้ไหม ลิปแวมไพร์ถ้าไม่ได้อยู่บนหน้าของมิลินดอกเทียนแล้วนะ ก็อยู่บนหน้าคนอื่นก็แซ่บเหมือนกัน โชคดีโชคดีโชคดี
คนนี้คือใคร คนนี้คือใคร ซุปตาเป้
น่ารักค่ะ